อ่าครับ จากขั้นที่แล้วที่เราทำสีเหลืองเป็นรูปบวกนะครับ ขั้นนี้ก็คือให้หมุนขึ้น ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงก็คือเป็นรูปบวกแล้วนะครับ เป้าหมายของเราก็คือทำสีเหลืองให้เต็มเลย จะเป็นอย่างนี้ก็หมุนมาเป็นหันมาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราก็หมุน ขึ้น ซ้ายลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายลง แล้วจำไว้นะครับ ถ้าเกิดเราทำขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงไปแล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเป็นรูปปลาตะเพียนเป็นแบบแบบนี้นะครับ หรือไม่มันเอาออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้หรือไม่ก็แบบนี้นะครับ ให้เราเอามาตั้งไว้เป็นแบบนี้เลยครับจำไว้นะครับ ให้หัวปลาตะเพียนเอียงมาทางมือซ้ายนะครับ แล้วจากนั้นเราก็หมุนขึ้น ซ้าย ลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายลง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะได้เป็น หก สีเหลืองก็จะได้เต็มเลยครับ แล้วก็ขึ้นซ้ายลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายลงนะครับ นี่สีเหลืองก็จะได้เต็มเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ